สวัสดีครับน้องๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องร้อยศพเกมเมอร์นะครับ มาวันนี้ก็ถึงคิวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับผม อ่า นี่ไปดูทีมเลย วันนี้เราจะมารีวิวทีม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มูลค่า เจ็ดร้อยหกสิบ ล้านล้านนะครับ ก็นำทัพมาโดย รูนนี่แล้วก็คันโตนานี่สองตัวแบกของเรานะ เป็นรูนนี่วันเดอร์บอยแล้วก็คันโตนา number seven นะครับ นี่ speed ต้นหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดความเร็วหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นี่ดูคันโตนา speed ต้นหนึ่งร้อยสี่สิบแปดความเร็วหนึ่งร้อยสี่สิบสอง ยิงคมอยู่แล้วทั้งคู่ นี่ยิงไกลส้มเลย ทั้งคู่นะ แต่ก็ซ้ายสี่ขวาห้า นะยิงไกลยิงปั่นใช้ได้ลูกแข็งแกร่งโคตรแข็งทั้งคู่เลยสองตัว รูนี่ปีนี้ก็ครบเครื่องมีทั้งปั่นหลังเท้ายิงไกล นะ โมงดีอยู่แล้ว คาโดน่าก็ครบเครื่องเหมือนกันไม่มีปั่นก็ใส่ปั่นให้รูนี่ไม่มีโมงก็ใส่โมงให้ นะสองตัวนี้ตัวแบกของเราใครจะเล่นรูนี่ก็แนะนำวันเดอร์บอยโคตรเก่ง แข็งเร็วคม นะ อ่ะไปดูปีกสองข้างของเราก็ตอนนี้ชาตันยังเป็น เรียกว่าอะไรยังเป็นตัวเช่าอยู่ ก็เจ้าของเจ้าของไอดีก็กำลังหาปีกใหม่อยู่ก็เลยเปิดชาตันมาเล่นนะเอามายืนปีกมาเปิดบอล ปีกสองข้างก็เป็นชาตันกับเบสแต่ก็ชาตันก็ลองเล่นแล้ว ยังไม่ค่อยโดนใจเท่าไหร่แล้วกันนะชาวตันถ้าให้ถ้าให้ดีก็ต้องเป็นวันเดอร์บอยนะแต่ก็ ราคาจะแรงไปหน่อยส่วนจอร์จเบสก็ ใช้ได้แทงเป็นหลุด นะมีความเร็วเปิดบอลดี ก็เจ้าของไอดีก็มีแผนจะเปลี่ยนเป็น number seven นะครับอันนี้ เปิดบอลดียิงโค้งได้ยิงไกลได้ ครับ กองกลางสองตัวพอสโคกับ รอยคีน เอ พอสโคก็ ยิงไกล ยิงปั่นคมอยู่แล้วจ่ายบอลดีแล้วก็เกมรับก็ใช้ได้นะ ถึงเป็น ซี เอ็ม แต่ก็เห็น stat น้อยๆอย่างนี้เกมรับก็เอาบอลอยู่ใช้ได้ ส่วน รอยคีนก็ไม่ต้องพูดถึงดุดันอยู่แล้ว เกมรับโคตรโหดยิงไกลได้เหมือนกัน นะ ยิงปั่นอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะตอนนี้ ก็แบกแดนกลางครับสองตัวนี้ แบ็กสองข้าง อ๋อลุคชอ ดี ซี บวกสิบแล้วก็ ปาร์คจีซอง ยู ที บวกแปดนะครับ เก่งทั้งคู่ ลุคชอที่โคตรเก่งใครใช้แมนยูก็ ต้องลุคชอนะ ดี ซี เท่านั้นปีใหม่ อย่าไปใช้อย่าไปใช้ใช้ ดี ซี ของดี มีความเร็วเข้าบอลโคตรแน่น นะเติมไปเปิดเกมได้ ส่วนจีซองก็ ยืนได้ทุกตำแหน่งอยู่แล้วตอนนี้ นะเป็นตัวพาบอลขึ้นไปเป็นตัววิ่งตัดบอลวิ่งเกมไม่มีหมดนะตอนนี้ ก็ลุคชอก็มี speed drift กับ early cross ส่วนปาก็ speed drift ปอดงูแถมรถพยาบาลมาด้วย เข้าบอลแน่นทั้งคู่ วิ่งไล่ไม่มีหมด แข็งแกร่งสุดยอด นะ สองเซนเตอร์ของเรา วีดิต ซี ยู กับเฟอร์ดินานด์ ดี ซี บวกสิบ ก็ไม่ต้องพูดถึงละดูจากชื่อก็ เข้าบอลโคตรแน่น ทั้งสองตัวลูกโหม่งได้หมด นะแมนยูก็จะโดนลูกเปิดโหม่งน้อยแล้วก็เวลาเตะมุม เวลาเตะมุมฝั่งเราได้เตะมุมเนี่ยก็สองตัวนี้ก็เป็นตัวโหม่งอยู่แล้ว เข้าบอลโคตรแน่น ดักบอลดี ไม่มีไม่มีไม่มีข้อติแล้วกันอ่ะสองตัวนี้ สำหรับวีดิต ซี ยู กับเฟอร์ดินานด์ ดี ซี นะครับ ของดีไปหามาลงซะ โกก็เป็นปีเตอร์ชไมเคิลนะครับ แอล เอช บวกสิบ ก็เหนียว สำหรับพลังหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าถือว่าเหนียวมาก มีเซฟลูกเวอร์ให้เห็นนะ ก็ใส่เป็นสองถุงมือป้อมแล้วก็ นิสัยที่ใส่เพิ่มก็เป็น Come for Cross นะครับออกมาสกัดบอลโยน อ่ะประมาณนี้ ก็เรามากับแผน สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง อ่า สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง โทปิโอเหมือนเดิมเปียบ ก็สมดุล ห้า สี่ ส่งไกล สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง ปกตินะครับ กองหน้าก็เป็น เอ อาร์ หนึ่ง เอส อาร์ หนึ่ง ขึ้นสามลงหนึ่ง ส่วนกลางรุกของเรา พี เอฟ สอง เอส ซี หนึ่ง ขึ้นสามลงสาม กองกลางสองตัว ดี พี หนึ่ง เอส ซี หนึ่ง ขึ้นสองลงสาม ปีกสองข้างขึ้นสองลงสามเหมือนกันเป็น ซี ซี หนึ่ง นะ วิ่งตัดกองหลัง แบ็กสองข้างเราเล่นเติมเกมอยู่แล้ว ถ้าสองตัวนี้วิ่งหุบเข้ามา แบ็กจะวิ่งขึ้นไปเติมไปเปิดบอล ถ้าสองตัวนี้วิ่งไปเปิดแบ็กก็จะวิ่งขึ้นมาตรงกลางอันนี้ยืนรอประมาณนี้ อ่า กองหลังไม่มีอะไรขึ้นหนึ่งลงสาม แบ็กสองข้าง เอส อาร์ สอง นะ ขึ้นสามลงสาม นะครับ ก็ ดูอย่างนี้ไม่มีกลางรับแล้วก็เล่นแบ็กเติมอาจจะดูเหมือนรั่ว แต่เล่นจริงๆก็ไม่รั่วนะ ก็ถือว่าแน่นนะแผนนี้แล้วบุกโคตรมัน ส่งบอลให้ส่งบอลให้กลางลุกแล้ว แล้วเบิ้ลต่ออ่าถ้ากองหน้าเป็นคนรับบอลก็เบิ้ลต่อให้กลางลุกสองตัวนี้เป็นตัวคีย์ของเรา นะเวลาตันๆถ้าเราครองบอลอยู่ กองกลางจะวิ่งเติมปีกจะวิ่งเติม อ่าถ้าปีกหุบเข้ามาแบ็กจะวิ่งเติม มีตัวเติมตลอด แผนนี้ก็คือส่งบอลไว้ตัวไหนว่างส่งตัวไหนว่างส่ง นะยิงไกลเปิดโมงยิงปั่นหน้ากรอบหรือว่าจะ แทงทะลุช่องไปยิงในกรอบได้หมดครับแผนนี้ ไปลองใช้แล้วจะติดใจ นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูไฮไลท์กันเลยดีกว่าว่าแมนยูทีมนี้จะโคตรโหดโคตรโกงขนาดไหนไปดูกันครับไป แล้วก็เจอเวลูนี่ยังไงล่ะ
ขยับมาแค่นี้ยังไงก็เซฟ
จริงเหรอ
ขยับขึ้นหน้ามาครึ่งคืบอะ แล้วก็ปล่อยจอยเลย
ปล่อยจอยเลยเหรอ อืม
เซอร์บ๊อบบี้ว่า หลบอีกทีนึง
เออ
โอ้โห
โหอะไรน้อง
ป้าบอ
โหอะไรน้อง โหอะไรน้อง รู้จักลูนี่อ่ะป่ะนี่ไง
แปลก
อืมไปไหนเฮ้ย สวัสดีนานเว้ย
ๆคิงโซนะ
คิงโซนา อย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง
มาดิ
เฮ้ยไปไหน อุ้ยแต่อ้อมหายเลย
ยายยาย
เวโลนี่นี่ไงนี่ไง
รอ
เที่ยววิดีมันก็เอาเรื่องอยู่เนี่ย
อุ้ย ล้ำล้ำล้
ลำอะไร ลำลึกหรือเปล่านี่ตีลังกาโชว์ จอร์ดเบส อืม สามนับหมด
ำจริงปะเนี่ย ตรงที่ไหนก็ได้ไอ้เหี้ย โอ้
เมลอน นี่อุ้ย อุ้ย ผิวนะตะโขนี้ ลูกนี้มันก็เร็วนะเนี่ย อุ้ยคมด้วย
เออ
จานเป่าเข้าข้างเหรอเว้ย
หรือว่าสี่สองสองดีวะ เฮ้ยก๊อปดีกว่าวะ
อืมอืม
เฮ้ยเฮ้ยฮัลโหล
เฮ้อมาดิจัด หมูเว้ย
ยิงยังไงดีนะ
อุ้ยไม่ได้ยิงเลยดิ
และและอันเนี้ยไม่จุดโทษ
<laughs> กูเข้าบอลน่ะดิ เข้าบอลละลูนี่ไปละเยอะแง่ เฮ้ย
กูเข้าคนอุ้ยขาสั้น
เฮ้ยเข้าคนอะไรเฮ้ยเฮ้ย
ขาสั้น
กูสเปนเนี่ยตอนเล็กกูละอุล
ไม่มีเจอราร์ด ไม่มีลิเวอร์พูลอ่ะ
โอ้
จิตใจสำคัญมันคือลิเวอร์พูลเว้ย
เตอร์บอบบี้ชาว
ยิงไปเรื่อย
ตัลไอ้ กูไปแล้วกูโล
เป็นอีกวิธีหนึ่ง หาเจอราร์ดด้วย
แล้วกูสามนับหมด
แล้วก็เปลี่ยนฟรีเจอราร์ดซะ
ว้าย อืม กูไป จัดแบท จัดแบท อ้าว อย่างนี้โดนพี่หมูโลล โดนพี่หมูโลล โอ้ โอ้
เออ
วนกลับ
โอ้ย วนกลับ
เฮียเดี๋ยวไฮไลท์ก็มีแต่ต้มเต็มตกเบ็ดหรอกอยู่ในคลิปอะ
<laughs> อ้าว
พี่คิดไม่ออกเลยเล่นตัวอะไร มันเป็นตอเลสไอ้สัตว์แต่ตอเลสก็ทีเอ็มแม่งก็เก่งอยู่แล้ว
อุ้ยหลังหัก จอดแปดเมตรไปดิอุ้ย เกิดไปเปล่าวะ
ลงเลยปะ
เออ ปาด
อุ้ย โอ้โห มันมาไวได้ไง
โอ้ยังยิงยังจ่ายนะน้อง โคตรคม ไป หาให้ดีนะ อืม
เอ้า
อืม
อืมอุ้ย
ฮึ ฮึ เวเลอนี่อีกแล้วครับผม อุ้ย พี่หมู
พี่อาร์ตพี่อาร์ตพี่อาร์ต
นี่พี่หมู อย่างคมอ่ะดิ อ่ะ
มาดิ
โอ้ย โอ้ยิงอย่างแรงอะครับตัวน่า เหี้ยตกใจหมด อืมมาเด ไปห้าขวาห้าเว้ย เอาไปดิรูนี้
แล้วมันจะวิ่งอีกแล้วเหรอ
ช่องนี้ไปดิ ยิงเลยละกัน <laughs> เหี้ยโคตรคมไอ้สัส ยกโทษให้
สแลมสแลม
จอร์ดโอเค จอร์ดแบด
เดี๋ยวมึงเจอเฟอร์นันโดเหมือนกันไอ้สัตว์ กูเลยเจอแล้ว
ปีอะไร
ไม่หลับปะวะ
มอรินเตส
โอ้โหเขายิงจริงเว้ย
อืมอะไรนะ
เฟอร์นันโดมอริเอนเตส
เออ
โอ้เสื่อมมาก
ไม่น่านะ
เย้แกงเฟอร์นันโดเว้ย
โอเว่นไหมมึงโอเว่นไหม
เอามาซื้อมาใช้ก่อนเดี๋ยวรอบปีใหม่เย็น
กูฟอร์นันโดฟอร์นันโดอ่ะ
อุ้ยคม
เก้าสิบ
อืมพูดเพราะพูดเพราะ
ใต้ดินไม่แพงเลยดิ
โอเค ยังคมเยอะ
วางสนุกหรือเปล่าเนี่ย พูดเพราะพูดเพราะ